ใครกำลังตามหา Laptop ที่เล็กๆ บางๆ เบาๆ และที่สำคัญคือใช้งานได้ยาวนานมาก ผมบอกเลยครับว่าตัวนี้คือคำตอบ
They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's
สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับผมบอสเช่นเคยครับวันนี้เราได้ Laptop มาตัวหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าสุดยอดของการประหยัดพลังงาน ใช้งานได้ยาวนาน แถมพรีเมียมแบตอึดคือแบบทุกอย่างดีหมด เอาไปข้างนอกนี่คือ work เลย และนี่ก็คือ Lenovo Yoga Slim เจ็ด i Aura Edition รหัส สิบห้า ไอ แอล แอล เก้า ตัวนี้ครับมาพร้อมหน่วยประมวลผลจาก Intel Core Ultra เจ็ด สองแปดห้า วี ซึ่งเป็น ซี พี ยู ตัวใหม่ล่าสุดของทาง Intel ครับ ที่ประหยัดพลังงานแบบสุดๆ พลังในการประมวลผลก็ถือว่าโอเค และที่สำคัญคือมี เอ ไอ มาด้วย หรือจะเรียกว่า เอ็น พี ยู นั่นแหละ และสำหรับเรื่องวัสดุของเขาครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดครับ ทั้งหมดนี้คืออลูมิเนียมครับ ทั้งฝาทั้งตัว body คือเป็นอลูมิเนียมหมดเลย สีที่ได้มาครับจะเป็นสี Lunar Grey ครับ จะออกแนวสีเทานั่นแหละ แล้วก็ตัวโลโก้ครับจะเป็นโลโก้แบบใหม่นะ ปกติเราอาจจะเห็นโลโก้ของ Lenovo เนี่ย มันจะชอบอยู่ตามมุมแบบเนี้ย แต่เขาเปลี่ยนใหม่ครับ เอามาไว้ตรงกลางเลย น้ำหนักครับเบามากอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสาม กิโลกรัมเท่านั้นครับ มือเดียวก็เอาอยู่ ผมใช้นิ้วยกด้วยเห็นไหม สบายครับเบาๆ พกพาได้แบบสบายๆแน่นอน และจุดเด่นของหน้าจอตัวนี้เลยครับ ก็คือนี่เลยครับ เราสามารถ touch screen ได้ นี่ สามารถรองรับการ touch screen ได้ถึง สิบ จุดด้วยกัน คือมี สิบ นิ้วก็จิ้มไปเลย สิบ นิ้ว และหน้าจอของเขาครับ สามารถกางได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นี่ แบนๆอย่างนี้เลย กางแบบสุดๆอย่างนี้เลยครับ ขนาดของหน้าจอครับจะอยู่ที่ สิบห้าจุดสาม นิ้ว ความละเอียดที่ให้มาครับอยู่ที่ สองจุดแปด เค แผงหน้าจอครับเป็นจอ ไอ พี เอส ตัวหน้าจอครับก็จะเป็นจอแบบเงาๆอย่างนี้เนาะ ทำให้สีสันเนี่ยสดใส จอตัวนี้ครับรองรับ เอช ดี อาร์ สี่ร้อย ความสว่างสูงสุดครับจะอยู่ที่ ห้าร้อย nit Refresh Rate ที่ให้มาครับให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน และจากที่ทดสอบครับด้วย SpyderX Pro สำหรับ เอส อาร์ จี บี ครับตัวนี้จะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วน ดี ซี ไอ พี สาม ครับได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน Adobe อาร์ จี บี ครับอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ เอ็น ที เอส ซี ครับอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นจอที่ค่อนข้างเที่ยงตรงนะ เรื่องสีเรื่องสันเนี่ยโอเคเลย เอาไปตัดต่อ เอาไป grading ภาพสีสันวิดีโออะไรแบบเนี้ยใช้งานได้สบายๆครับสำหรับตัวนี้ครับจะมี PureSync มาให้ด้วยนะ อย่างแรกครับก็จะเป็น Eye Care Mode ก็คือโหมดถนอมสายตานั่นเอง แล้วมี Super Resolution มาให้ด้วย ตัวนี้จะเป็นการ Upscale ให้ภาพที่เราเปิดบนหน้าจอตัวนี้ให้มันคมชัดมากยิ่งขึ้น โดยการ Upscale ครับ เขาจะทำแบบ auto เลยนะ เราไม่ต้องไปกดอะไรครับ คือเราเปิดรูปขึ้นมา เราเปิดวิดีโอขึ้นมาเงี้ย เขาก็จะทำการ Upscale ให้เราเลย และจอตัวนี้ครับถึงจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ก็จริงนะ แต่ว่าเขามี Adaptive Refresh Rate มาให้ด้วย ถามว่ามันคืออะไร มันก็คือการปรับลด frame rate แบบอัตโนมัติเหมือนใน smartphone ครับ ถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมอยู่เนี่ยจอก็จะเด้งขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราท่องเว็บอะไรแบบเนี้ยไม่ได้ใช้กราฟิกไม่ต้องการ refresh rate ที่มันเยอะมาก เขาก็จะปรับตัวลงมาอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะ ถามว่าเอาไว้ทำอะไรก็แน่นอนครับ เอาไว้ประหยัดพลังงาน ส่วนตรงนี้ครับจะเป็นกล้อง กล้องเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ Full เอช ดี และที่สำคัญเลยครับตัวนี้สามารถสแกนหน้าได้อ่าสามารถปลดล็อกด้วยการสแกนใบหน้าได้เลย ไม่ต้องเข้ารหัสไม่ต้องทำอะไรแบบยุ่งยาก และถ้าเกิดว่าใครเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยครับ ตัวนี้ครับมี e-shutter มาด้วย ก็คือสวิตช์เปิดปิดกล้องนั่นเอง เราสามารถปิดกล้องแบบสวิตช์ตรงนี้ได้เลย ไม่สามารถแฮ็กเข้ามาดูได้ และไมโครโฟนครับให้มาถึง สี่ ตัวด้วยกัน อย่างที่บอกไปครับว่าตัวนี้มันเหมาะแก่การเอาไปทำงานนอกบ้านอะไรแบบนี้สามารถประชุม conference ได้แบบสบายๆ ปุ่มเปิดปิดเครื่องตัวนี้ครับจะอยู่ด้านข้างครับ อยู่ใกล้ๆกับตัว e-shutter ครับ แต่ว่าปกติเราก็แทบไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เพราะว่า Laptop ตัวนี้ครับ แค่เรากางจอขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะเปิดเครื่องให้เราเลย ลงมาข้างล่างกันครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้จะเป็นคีย์บอร์ดแบบมีไฟด้านใต้นะครับเป็นไฟ backlight สีขาว ไม่สามารถเปลี่ยนสีไฟได้นะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดเนี่ยจะมาพร้อมกับปุ่มที่ค่อนข้างกดง่ายนะ ผมรู้สึกได้เลยว่า feeling ในการกดเนี่ยมันค่อนข้างจะกระชับดีมันตื้นครับ มันไม่ต้องใช้แรงเยอะ ไม่ต้องใช้ระยะทางเยอะในการกด ถือว่า feeling ในการกดค่อนข้างดี พิมพ์งานเนี่ยสะดวก และ Lenovo Yoga Slim เจ็ด ไอ ตัวนี้ก็ร่วมมือกับทาง Intel มาพร้อมเทคโนโลยีและนวัตกรรมแบบใหม่ ปุ่มที่พิเศษที่เพิ่มเข้ามาครับ ก็จะมีปุ่ม Copilot และก็ปุ่มตรงนี้ปุ่มโหมด เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันใช้งานยังไงเนาะแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นปุ่มแชร์ ถามว่าแชร์อะไร สามารถแชร์ไฟล์ข้อมูลต่างๆ ไปที่โทรศัพท์ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำงานยังไง ปุ่มโหมดที่เพิ่มขึ้นมาครับ เราสามารถกดปุ๊บ แล้วเราก็เปลี่ยนโหมดได้ตามที่ต้องการอ่าชื่อของเขาเนี่ยจะชื่อว่า Smart Mode สำหรับตัว Smart Mode เนี่ยก็จะสามารถปรับ Dynamic การทำงานต่างๆ ไปเริ่มกันที่โหมดแรกครับก็คือโหมดโฟกัสสำหรับโหมดโฟกัสครับก็จะเป็นการบล็อกพวกเว็บไซต์ต่างๆ ที่จะมารบกวนเรา เขาจะมุ่งให้เรามีโฟกัสในการทำงาน ตามชื่อเลยครับคือโหมดโฟกัส ต่อไปครับเป็นโหมดฟีเจอร์ด้านสุขภาพ โหมดนี้ครับจะมีการเตือนให้เราขยับตัวทำให้หน้าจอเนี่ยสบายต่อดวงตามากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดว่าเรานั่งอยู่นานๆเนี่ยเขาจะเตือนให้เราขยับตัวอะไรแบบนี้ โหมดต่อไปครับ Collaboration ทู ตัวนี้เขาจะมาช่วยในการ video conference การพูดคุยประชุมอะไรแบบนี้ทำให้คุณภาพในการพูดคุยเนี่ยดีขึ้น ส่วนโหมดสุดท้ายครับจะเป็น Shield Mode หรือว่าโหมดรักษาความปลอดภัยนั่นเองสำหรับโหมดนี้ครับจะเป็นการเน้นความปลอดภัยของผู้ใช้ ส่วนอีกปุ่มหนึ่งที่อัปเดตขึ้นมาครับนั่นก็คือปุ่ม Smart Share นั่นเอง เราเนี่ยสามารถแชร์รูปภาพที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ระหว่าง smartphone กับ Laptop ได้อย่างง่ายดายรองรับทั้ง Android และ iOS ถ้ากดปุ่ม Smart Share ขึ้นมาครับ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้เนาะสามารถโอนถ่ายข้อมูลได้เลย และที่สำคัญครับตัวนี้มี Smart Care ด้วย ถ้าเกิดว่าเครื่องมีปัญหา เราสามารถติดต่อ call center ได้เลยครับ ทาง Lenovo เนี่ยจะมีช่างเทคนิคคอยบริการเราตลอดนะ แบบเรียลไทม์สามารถแก้ไขได้แบบออนไลน์เลย จะแก้ไขผ่านเครื่องตัวนี้เลย หรือว่าจะแก้ไขผ่าน smartphone ก็ได้ ในกรณีที่ Laptop เราไม่สามารถเปิดได้จริงๆ เราก็ใช้ smartphone ในการคุยกับเขาได้นะ และปุ่มสุดท้ายครับก็คือปุ่ม Copilot นั่นเอง แค่เรากดปุ๊บขึ้นมาตรงนี้ เราก็สามารถใช้ เอ ไอ ได้เลย ตัวนี้เขาจะเป็น เอ ไอ ของทาง Microsoft ซึ่งก็ตรงตามชื่อเลยครับ Copilot ตัวนี้จะเป็นผู้ช่วยของเราในการ search ข้อมูลในการหาข้อมูลต่างๆ สร้างรูปภาพอะไรแบบนี้สามารถใช้งานได้หมดเลย ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆครับ มันก็คล้ายๆกับ ChatGPT นั่นแหละ คล้ายกันเลยครับ มีความฉลาดคล้ายๆกันด้วย แต่ที่สำคัญคือ Copilot เนี่ยมันใช้งานฟรีไง มันติดตั้งมันอยู่ใน Windows เรียบร้อย ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ Windows อยู่ครับ ลองไปใช้กันดูนะ และแน่นอนครับว่าทั้งหมดเนี่ยรันอยู่บนโปรเซสเซอร์ตัวใหม่ล่าสุดของทาง Intel อย่าง Intel Core Ultra ซึ่งเป็น ซี พี ยู Gen ใหม่ล่าสุดสำหรับ ซี พี ยู ที่ให้มาครับ ตัวนี้คือ Intel Core Ultra เจ็ดสองห้าแปด วี ตัวนี้เขาจะมี แปด core แบ่งเป็น Core P สี่ core และ Core แอล พี อี อีก สี่ core และสำหรับเรื่องของ thread ครับ ตัวนี้จะไม่ใช่แบบว่า หนึ่ง core มี สอง thread เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ตัวนี้ครับเขาก็จะมี thread เท่ากับ core ซี พี ยู เลยก็คือ แปด thread นั่นเอง แต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยก็ยังคงแรงเหมือนเดิมนะ ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ speed สูงสุดครับจะอยู่ที่ สี่จุดแปด กิกะเฮิรตซ์ cache เนี่ยให้มา สิบสอง เมก ในส่วนของ เอ็น พี ยู ครับ ตัวนี้ให้ เอ ไอ Boost มา สามารถประมวลผลได้ถึง สี่สิบเจ็ด teraflop เอ ไอ ตัวนี้ครับบอกเลยว่าทาง Intel เนี่ยเป็นผู้นำในด้าน Engine ของ เอ ไอ นะ อัตราความเร็ว เอ ไอ เอ็น พี ยู เนี่ยมีความเร็วถึง สี่ เท่าหรือมากกว่า และความเร็วของ เอ ไอ จี พี ยู เนี่ยก็สามารถประมวลผลได้เร็วถึง สาม เท่าด้วยกัน ช่วยเร่งประสิทธิภาพของโปรแกรมที่ใช้ เอ ไอ ในการทำงาน หลังๆมานี้มีโปรแกรมที่ใช้ เอ ไอ เยอะมากนะ อย่างเช่น Premiere Pro ครับ ในส่วนของ Auto Frame เนี่ยก็จะใช้ เอ ไอ แบบเต็ม steam เลย หรือจะเป็น Copilot เองก็ใช้ เอ็น พี ยู เหมือนกันครับ ก็ต้องบอกได้เลยครับว่าโปรแกรมยุคหลังมาเนี้ยก็คือเขาจะหันมาใช้พลังของ เอ ไอ กันมากขึ้นนะ ตัวนี้มี เอ ไอ มาให้เรียบร้อยแล้ว สามารถใช้งานได้สบายๆ ส่วนการ์ดจอครับ ตัวนี้จะเป็นการ์ดจอแบบติดมากับ ซี พี ยู นะก็คือ Intel Arc Graphics หนึ่งร้อยสี่สิบ วี สำหรับ Engine เอ ไอ ของ ซี พี ยู ตัวใหม่เนี่ยจะมี เอ็กซ์ อี เอส เอส และ Intel เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ สามารถใช้ เอ ไอ ในการ Upscale ภาพได้ และสามารถแสดงผล Ray Tracing อะไรแบบนี้ได้แบบแสงตกกระทบอะไรแบบนี้แรมที่ให้มาครับเป็นแรมแบบ สามสิบสอง กิก เป็นแรมแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ bus เนี่ยโหดมาก bus อยู่ที่ แปดพันห้าร้อยสามสิบสาม กันเลยทีเดียว แต่ว่าแรมตัวนี้ครับไม่สามารถอัปเกรดได้นะ ตัวนี้จะเป็นแรมแบบ on board ครับ เป็นบัตรกีมากับเมนบอร์ดเลย Storage ครับให้มา หนึ่ง เทราไบต์เป็นแบบ เอส เอส ดี เอ็ม ทู พี ซี ไอ อี Gen สี่ เอ็กซ์ สี่ เอ็น วี เอ็ม อี ก็ถือว่าพอเพียงครับ หนึ่ง เทราไบต์ก็ใช้ได้ ไปดูในส่วนของการทดสอบกันมาดีกว่าอย่าง Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม ผลคะแนนครับ Multi Core จะได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสอง คะแนน ส่วน Single Core ครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปด ปดร้อยสี่สิบหก คะแนน ก็จะเห็นได้ว่า Single Core เนี่ยค่อนข้างแรง ต่อไปครับเป็น Cinebench สองพันยี่สิบสี่ Multi Core ครับได้อยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบเก้า คะแนน ส่วน Single Core ครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด คะแนนด้วยกัน ต่อไปครับไปดู Geekbench เอ ไอ กันบ้างดีกว่า ผมลองใช้ เอ็น พี ยู ในการ Benchmark นะ Single ครับจะได้อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสิบ คะแนน Half ครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบสาม คะแนน ส่วน Quad ครับจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนนด้วยกัน อย่างที่บอกไปครับว่า เอ็น พี ยู ตัวนี้ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพที่สูงเลย เอาไปใช้งาน เอ ไอ ได้สบายนะ มาดูในส่วนของ ทรี ดี Mark กันบ้างดีกว่าสำหรับ Fire Strike ครับจะอยู่ที่ แปดพันสองร้อย คะแนน Time Spy ครับจะอยู่ที่ สี่พันสองร้อย คะแนน ส่วน Wild Rift ครับจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนน อย่างที่บอกไปครับว่าตัวนี้เป็น Laptop ที่เหมาะกับการเอาไปทำงานนอกบ้านอะไรแบบนี้ เรื่องของเกมเรื่องของการประมวลผลกราฟิกอะไรแบบนี้เขาก็จะไม่ค่อยเก่งมากนะ แต่ถือว่าโอเคนะคะแนนระดับนี้เล่นเกมออฟไลน์อะไรแบบนี้ได้อยู่ ไปทดสอบเกี่ยวกับโปรแกรมในการทำงานบ้างดีกว่าสำหรับโปรแกรมที่ผมลองเอาไปทดสอบครับก็จะมี Photoshop เอ ไอ Lightroom ทำงานได้สบายๆเลย และสามารถใช้ เอ ไอ ในการแก้ไขภาพได้ด้วย ในส่วนของ Blender เนี่ยก็จะมีหน่วงๆหน่อยหนึ่งเพราะว่าเขาใช้พลังงานค่อนข้างเยอะนะสำหรับโปรแกรม Blender เนาะจากที่ลองใช้เนี่ยก็ค่อนข้างกระตุกหน่อยหนึ่งการ preview แสงสีเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะช้าประมาณหนึ่งนะแต่ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้ครับถ้าเกิดว่าคุณปั้นโมเดลเฉยๆเงี้ยเราอาจจะไม่ต้องใช้แบบการ preview แบบ real time ไงเราไปใช้การปั้นโมเดลแบบว่าไม่ต้องแสดงแสงแบบ real time อะไรแบบนั้น มันก็จะลื่นๆเลยนะ ในส่วนของ Premiere Pro ครับบอกเลยว่าตัดต่อแบบไหลลื่นไม่มีสะดุดไม่มีปัญหาอะไรเลย และที่สำคัญคือพวกฟีเจอร์ที่อัปเดตขึ้นมาใหม่ อย่างเช่น Auto Framing เนี่ยก็สามารถใช้งานได้แบบไหลลื่นเหมือนกัน คือตัวนี้ครับเขาจะใช้ เอ็น พี ยู แบบเต็มประสิทธิภาพเลยนะ ใช้แต่ เอ็น พี ยู อย่างเดียวด้วย จะเห็นได้ว่าการ Auto Frame เนี่ยมันแม่นยำและที่สำคัญคือมันรวดเร็วมาก ถ้าเกิดว่าเครื่องไหนมี เอ็น พี ยู เนี่ยก็จะใช้งานตัวนี้ได้ดีกว่าเครื่องที่ไม่มี เอ็น พี ยู นะ อันนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบของ เอ็น พี ยู ครับ และคลิปที่เราเอามาตัดต่อเนี่ยก็จะเป็นคลิปแบบ สี่ เค สี่สอง สิบ บิตครับ ผมลอง render คลิปประมาณ สิบ นาทีครับ เขาจะใช้เวลาอยู่ประมาณ แปดถึงเก้า นาทีประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับ Laptop ที่บางขนาดนี้ มาดูในส่วนของเกมกันดีกว่า เกมแรกที่ผมเอามาทดสอบก็คือ Genshin Impact ผมปรับ preset แบบ High เล่นบนความละเอียด Full เอช ดี frame rate ที่ได้ครับจะอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ เฟรม ต้องบอกเลยครับว่าลื่นๆนะสำหรับเกม Genshin ต่อไปครับ Dota ทู ปรับ preset High เหมือนกัน เล่นบนความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี เหมือนกัน frame rate ที่ได้ครับอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เฟรมกันเลยทีเดียว ผมบอกเลยว่าเล่นเกมออนไลน์ได้เหลือๆ สบายๆนะสำหรับเครื่องนี้ ต่อไปครับไปลองเกมที่เป็นเองกันบ้างอย่าง Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด Preset ครับผมปรับแบบ Low นะ และไม่เปิด Ray Tracing ส่วน Super Sampling ครับผมเปิดเป็น Intel เอ็กซ์ อี Super Sampling หนึ่งจุดสาม ปรับแบบ Auto นะ และเล่นบนความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับ frame rate จาก benchmark ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดห้าแปด frame rate กันเลยทีเดียว ก็ต้องบอกเลยครับว่าสามารถเล่นเกม Triple A ได้นะ แต่อาจจะต้องปรับ low และตัว Intel เอ็กซ์ อี Super Sampling เนี่ยก็ถือว่าทำงานได้ดีนะ รีด frame rate ออกมาได้เยอะพอสมควรครับ อย่างที่บอกไปครับว่าตัว เอ ไอ ตัวนี้มันก็ช่วยในการประมวลผลได้ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าตัว Super Sampling เนี่ยเขาจะใช้ เอ ไอ ในการ Upscale ภาพ ประมาณนี้ครับสำหรับการเล่นเกม ในส่วนของความร้อนครับตอนเล่นเกมนะ อุณหภูมิเนี่ยจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเรา full load render แบบ Cinebench อะไรแบบเนี้ย อุณหภูมิก็จะขึ้นไปถึง เก้าสิบห้า เก้าสิบหก ประมาณนี้ แล้วก็ตัวเครื่องตัว body เนี่ยก็ไม่ได้ร้อนด้วย อุณหภูมิเท่ากับอุณหภูมิห้องเลยครับ ตรงที่เราวางมืออะไรแบบเนี้ย ในส่วนของแบตเตอรี่ครับ ตัวนี้จะมี smart battery มาให้ด้วย ก็จะมีพวกการชาร์จเร็วอย่าง Rapid Charge เนาะ ตัวนี้ก็จะชาร์จได้ไวมาก เราสามารถเลือกได้ครับว่าจะชาร์จแบบถนอมแบตเตอรี่ หรือว่าจะแบบชาร์จเร็วเลย อารมณ์ประมาณว่าเร่งด่วนต้องรีบออกจากบ้านไงแล้วก็เปิด Rapid Charge มันก็จะชาร์จได้เร็วขึ้น และสำหรับใครที่เป็นห่วงเรื่องอายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราชาร์จเต็มร้อยเนี่ยแบตเตอรี่มันจะค่อนข้างเสื่อมไวกว่าปกตินะ เราสามารถเลือกให้เขาสามารถชาร์จสูงสุดได้แค่ เจ็ดสิบห้า หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ตัวนี้จะมาช่วยในการถนอมแบตเตอรี่ทำให้แบตเตอรี่เนี่ยเสื่อมช้าน้อยลง หรือจะเป็นส่วนของการชาร์จแบบ overnight ก็คือเราสามารถเสียบชาร์จค้างทั้งคืนได้ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันจะไม่ได้วิ่งขึ้นไปแบบเต็มร้อยแล้วก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ที่ เก้าสิบเก้า กับร้อยครับ เขาจะทำการ balance ให้แบบว่าพอเช้าปุ๊บแล้วแบตมันร้อยพอดี ถามว่าทำแบบนี้ไปทำไมก็คือมันจะเป็นการถนอมแบตเตอรี่ครับ ถ้าเกิดว่ามันชนร้อยเนี่ยแล้วมัน เก้าสิบเก้า แล้วมันร้อยแล้วมัน เก้าสิบเก้า ไปเรื่อยๆเนี่ยแบตมันจะเสื่อมไว ก็ถือว่าเขาใส่ใจนะเรื่องแบตเตอรี่อะไรแบบนี้ผมว่ามันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่เขาก็คิดมาให้นะก็โอเคครับ แบตเตอรี่ครับจากที่ test นะดู YouTube เปิดแสงหน้าจอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจะอยู่ได้ สิบสี่ ชั่วโมง ห้าสิบห้า นาทีด้วยกัน ถือว่านานมากเป็น Laptop ที่แบตอึดสุดๆไปเลย ต่อไปครับมาพูดถึงเรื่องลำโพงกันมางดีกว่าเนาะ Optimize โดย Adobe Audio สำหรับเรื่องเสียงจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปลองฟังกัน สำหรับเรื่องเสียงครับผมปรับไปที่ Music นะนี่เลยครับเสียงที่ออกมาก็บอกได้เลยครับว่าว้าวมากผมว่าพอๆกับ Mac เลยอะเสียงพอกันเลยเผลอๆดีกว่าด้วยเสียงเบสมีแบบตุบๆเลยนะไม่น่าเชื่อครับว่า Laptop ตัวนี้จะมีเสียงเบสนะปกติ Laptop ทั่วไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีหรอกครับเสียงเบสเสียงแบบที่มันเป็น bass boost แบบตุบๆอย่างไม่มีหรอกอันนี้ครับมาครบเลยมิติเสียงเรื่องการโอบล้อมอะไรแบบนี้โอ้โหมามาเต็มผมบอกเลยว่าสิบเต็มสิบนะเรื่องเสียงคือเสียงดีจริงเสียงดีมากเลยใครจะเอาไปฟังเพลงดูหนังอะไรแบบนี้ผมบอกเลยว่าเต็มอรรถรสแน่นอนครับเสียงดีมากๆต่อไปครับไปดูเรื่องการเชื่อมต่อต่างๆกันบ้างดีกว่าสำหรับ Wi-Fi ครับตัวนี้มี Wi-Fi เจ็ด มาให้และ Bluetooth ห้าจุดสี่ ยู เอส บี เอ สามจุดสอง เจน หนึ่ง ให้มาหนึ่งช่อง ยู เอส บี ซี รองรับ Thunderbolt สี่ และ ยู เอส บี สี่ สามารถเสียบชาร์จเข้ากับช่องนี้ได้เลย เพราะว่าเขารองรับ Power Delivery ด้วย และสุดท้ายก็รองรับ DisplayPort สองจุดหนึ่ง ต่อไปครับเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง ให้มา หนึ่ง ช่อง ช่องสุดท้ายเขาก็จะเป็นช่อง Headphone เป็นแบบ Combo Jack สามจุดห้า ครับ เสียบออกทั้งหูฟังและไมโครโฟนในช่องเดียว Windows ที่ติดตั้งมาครับ ตัวนี้จะเป็น Windows สิบเอ็ด Home มาพร้อมกับ Adobe Creative Cloud ให้มาฟรี สอง เดือนด้วยกัน สามารถไปโหลดใช้ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Premiere Pro Photoshop Lightroom เอ ไอ หรือบลาบลาบลาอะไรที่อยู่ในตระกูลของ Adobe ครับ สามารถโหลดใช้ฟรีได้เลย สอง เดือนด้วยกัน สำหรับเรื่องของประกันครับ ประกันปกติเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่ง ปีนะ แต่เราสามารถอัปเกรดเป็น สาม ปี สี่ ปีได้ด้วย ในส่วนสุดท้ายครับสำหรับเรื่องราคาของเจ้า Laptop เครื่องนี้สำหรับราคาเครื่องนี้ครับจะอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ต้องบอกว่าเป็นราคาที่อยู่ในกลุ่ม Ultrabook ปกติทั่วไป ไม่ว่าจะแบรนด์ Lenovo เองหรือจะเป็นแบรนด์อื่นๆก็ตามนะ ราคาจะอยู่ใน rate นี้หมดครับสำหรับ Laptop ที่เน้นพกพา เน้นแบต เน้นพรีเมียมอะไรแบบนี้ราคามันจะทรงๆอยู่ประมาณนี้ก็เรียกได้ว่าไม่ได้แพงและก็ไม่ได้ถูกนะ ส่วนช่องทางการซื้อเนี่ยก็มีทั้งเว็บไซต์ของเขาที่เป็นเว็บไซต์ Lenovo เนาะก็เข้าไปดูกันได้ครับ หรือจะเป็นหน้าร้านต่างๆ พวก Advice เจ บี Banana อะไรแบบนี้มีหมดครับ และก่อนจะไปครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ช่องของเราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในตอนต่อไปเนาะและสำหรับวันนี้ครับผมบอสและ Lenovo Yoga Slim เซเว่น ไอ Aura Edition ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Lenovo, Lenovo.